ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะส่งหนังสือถึงคณะรัฐมนตรีให้ทบทวนหลักเกณฑ์โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตทางปลัดกระทรวงการคลังท่านก็ออกมาชี้แจงเลยนะคะว่าพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอและยืนยันว่าเดินหน้าโครงการเหมือนเดิมค่ะตามแผนเดิมนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังออกมาพูดถึงกรณีที่นายเศรษฐพุทธสุทธิ
ค่ะ
นะคะท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีหนังสือส่งไปครม.
อืม
ว่าให้ทบทวนแล้วก็ตั้งข้อสังเกตโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถให้ความเห็นได้ทั้งเห็นด้วยและมีข้อทักท้วง ซึ่งตัวท่านเองก็บอกว่าพร้อมรับฟังและยืนยันความเห็นดังกล่าวไม่ได้ส่งผลให้โครงการสะดุดลงโดยการประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่
ค่ะ
23 เมษายนที่ผ่านมาได้พิจารณาเรื่องของหลักการและขั้นตอนการดำเนินการหลังจากนี้นะคะซึ่งมีทั้งระบบและกฎหมายที่ต้องดำเนินการส่วนความเห็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่ขอให้ลดกลุ่มเป้าหมายเหลือแค่กลุ่มเปราะบางที่มีรายได้น้อยประมาณ
ค่ะ
15 ล้านคนนั้นท่านก็เห็นว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเคยให้ความเห็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแต่ทางคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตพิจารณาแล้วเห็นว่ากลุ่มใดเป็นผู้ที่เหมาะสมนะคะกลุ่มไหนที่เป็นผู้เหมาะสมก็พิจารณาแล้วดังนั้นจึงเป็นข้อเสนอแนะเดิมไม่มีอะไรเป็นประเด็นใหม่นะคะพร้อมย้ำว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะเดินหน้าต่อตามแผนเดิมตามที่ครม.มีมติเห็นชอบแล้วส่วนจะส่งคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความเกี่ยวข้องกับข้อกังวลของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่ปลัดกระทรวงการคลังก็บอกว่าเป็นเรื่องของธกส.
ค่ะ
โดยท่านนายกได้สั่งการว่าต้องทำด้วยความรอบคอบ แล้วก็ประเด็นไหนที่เห็นว่ายังไม่มีความชัดเจนก็ต้อง ส่งให้กฤษฎีกาตีความข้อกฎหมายซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการส่งเรื่องนี้ไปยังกฤษฎีกาแต่อย่างใดค่ะท่านก็ระบุนะคะว่าการใช้งบประมาณจากธกส.ตามมาตรา
ค่ะ
28 จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 จะสามารถดำเนินการได้ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นกรณีที่หลายหน่วยงานก็ต้องมีการดำเนินการให้ถูกต้องอย่างครบถ้วนนะคะมีความห่วงใยกันนะคะซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ย้ำว่าจุดยืนนั้นไม่ได้ขัดกับนโยบายของโครงการเติมเงิน
ค่ะ
10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะแต่ว่าควรจะแนะและก็ช่วยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเพื่อประหยัดงบประมาณด้วยนะคะเรื่องนี้ก็ ถือได้ว่าทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นมีจุดยืนอย่างหนึ่งนะคะที่จะดำเนินการเรื่องนี้แล้วก็เล็งเห็นว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นไม่ได้ขัดข้องต่อการดำเนินการที่รัฐบาลจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าเป็นเรื่อง เป็นรูปแบบที่อยากจะให้มีการเจาะจงถ้าเป็นไปได้นะคะก็ควรจะช่วยกลุ่มที่มีความเปราะบางก่อนหรือว่าเดือดร้อนมากที่สุดเพื่อให้กลุ่มคุ้มค่ากับงบประมาณโดยหลักเศรษฐศาสตร์ถ้าจะกระตุ้นกับคนที่ขาดก็จะมีแรงส่งต่อเนื่องสูงกว่าค่ะหากเป็นไปได้ก็ควรจำกัดกลุ่มเป้าหมายและก็ช่วยกันประหยัดงบประมาณได้มากนะคะส่วนกรณีที่รัฐบาลจะนำเงินของธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรไปใช้ในโครงการ Digital Wallet นั้น เรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ
ค่ะ
ซึ่งก็มีขั้นตอนที่ต้องส่งเรื่องไปให้กฤษฎีกาตีความอย่างที่กล่าวไว้แล้วนะคะ และก็เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฤษฎีกาและก็บอร์ดของธกส.ว่าจะดำเนินการอย่างไร พร้อมย้ำว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นจะดูแลในเรื่องของการกำกับดูแลฐานะทางการเงินทั่วไป และไม่ได้มีจุดยืนหรือว่าข้อแนะนำอะไรกับการดำเนินการมาตรการ Digital Wallet ของธกส.ค่ะ
อืม
ซึ่งการเข้าพบนายกรัฐมนตรีของตัวแทน สมาคมธนาคารไทยทั้ง 4 ธนาคารเมื่อช่วงของวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เพื่อหารือแนวทางลดภาระและก็บรรเทาความเดือดร้อนของกลุ่มเปราะบาง ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มองว่าหากเป็นการมุ่งเน้นช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ก็สอดคล้องกับแนวทางของแบงก์ชาติอยู่แล้วนะคะ ที่จะดูแลกลุ่มนี้ตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะ ขึ้นอยู่กับสมาคมธนาคารไทยจะออกมาตรการหรือว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
ค่ะ
และคิดว่าเป็นแนวทางที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ